นี่ วันนี้ลุงมีเหยื่อเด็ดนะ จะลองเอามาตกปลาดู อันนี้คือปลาซาบะ ลุงซื้อมาจาก โลตัส ตัวหนึ่งประมาณสิบห้าบาท นะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาหาปลาดุกที่น้องแฟรงค์เคยทำหลุดหายไปนะ
ดูราคาครับ
อันนี้เป็นเหยื่อสด ลุงคิดว่าปลาดุกมันน่าจะชอบ เราหั่นเฉพาะปลานะ อย่าไปหั่นนิ้วตัวเองนะ หั่นหัวทิ้งก่อนนะ โอ้โห
นี่มันก็จะมีไส้
เป็นไง อันนี้เป็นเพชฌฆาต
อืม
เคยตกเบ็ดหรือยังครับ
เคยแล้วครับ
ปลากินไหม
ก็กินอยู่นะครับ
เฮ้ย โอ้โห มีการเลาะก้างออกด้วยอ่ะ
ปลา
เจ๋งว่ะ อือหือ นี่มันเชฟกระทะหล่น ใช่ไหม
อ๋ออันนี้ได้แล้วนะครับ
ดูเนื้อมันจะเละๆไหมเนี่ย มันจะเกี่ยวเบ็ดได้ปะ
อ่าได้อยู่นะครับ
อือหือ มีก้างด้วย หั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเด็กมันตีหลุดหมด <laughs> เละแล้วเบ็ดเบอร์ใหญ่นะดิ
ไม่ก้างมันตรงนั้นอ่ะ มันมีก้างอยู่
เฮ็ดแค่กลัวก้างติดคอปลา <laughs> กลัวก้างติดคอด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเหยื่อที่หั่นแล้วนะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆลองเข้ามาตกในหมายที่น้องแฟรงค์เคยทำปลาดุกหลุดไปนะตรงนี้ อ่าโอเค เด็กๆ พร้อมแล้วลุยเลย กลิ่นแบบ มันเจ๋งกว่าแซลมอนอีกนะ ใช่ไหมกลิ่นแรงมากนะ ครั้งที่แล้วเราใช้แซลมอนกันกลิ่นยังไม่แรงขนาดนี้นะ โอ้โห เจอคราวนี้กลิ่นหนักมาก มีลุ้นครับ คลิปนี้ไม่มีพิธีรีตองนะฮะ เบ็ดที่เราใช้วันนี้เป็นเบ็ดเบอร์อะไรนะ สิบแปด เบอร์สิบแปดเลย เราใช้จินดามณีเบอร์สิบแปด เผื่อเจอสัตว์ใหญ่ บีบเงี้ยงเรียบร้อย เผื่อหลุดเผื่อขาด ตัวเบ็ดจะได้หลุดออกจากปากปลาได้ง่ายนะฮะ
ไปได้เกี่ยวไหน
ปัญหาแรกนะฮะ ที่เจอ ปลาซาบะเนื้อร่วนมาก เกี่ยวแล้วเหยื่อหลุดง่ายกว่าแซลมอนอีกนะครับ กลิ่นคาวมาก ทุกครั้งที่เกี่ยวเหยื่อต้องล้างมือ
เอ้ย เสียของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่แดนพี่มวย
โดนโดนแดนโดน ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดเบรกกันดิ
หลุดหลุดพี่แจ๊คหลุดหลุดหลุด
จริงเหรอ
ขาดหลุดไม่รู้เนี่ย
ขาดหลุดไม่รู้ น่าจะหลุด
ขาดหน้าป่าเลยตัวใหญ่
ขาด
ขาดอยู่แล้ว
เรียบร้อยครับ game over ไปหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่มันต่อช็อกด้วยแหละไม่ใช่นั่นหรอก
ไหนที่สาย
โอเคครับเหลือสามคน สำหรับ เอฟ ซี นะฮะคนนี้ยังโสดนะครับ อายุเท่าไหร่ละ
สามสี่
สามสิบห้า
เฮ้ยจริงเหรอ สามสิบสี่แล้วเหรอ โหหน้ายังเด็กอยู่เลยนะ ไม่มีรถนะฮะมาเอากับพี่คนนี้ได้นะ <laughs> สำหรับใครที่ไม่มีบ้านนะมาเอากับพี่คนนี้ได้นะดิ <laughs> สำหรับใครที่ไม่มีลูกนะ ไปเอากับคนอื่นนะ คนนี้ทำไม่เป็น <laughs> เกิดมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วนะยังไม่มีแฟนกับเขาเลย เดี๋ยวเราย้ายหมายดีกว่าครับหมายนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนี่ยเล่นไปเรื่อยน้องว่าว
เกี่ยวหัวกัน
ว่าวเว้ยเดี๋ยวก็แหว่งหรอกว่าว ไปย้ายหมาย
อะไรวะโฆษณาเนี่ยไอ้เป็นสีฟ้า
ตรงนี้แหละ อ่ะลองตีครับหมายนี้ตีทิ้งไว้แล้วก็มาหลบในร่มก็ได้
เม็ดยางเลยไม่ต้อง
อ่ะระหว่างที่รอปลากินเบ็ดนะเรามาเล่นเกมอะไรสนุกสนุกดีกว่านะ
หน้ากัด
อันนี้เรามีกล่องคุกกี้กันด้วยใช่ไหมคุกกี้นี่เรากินกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
เออมาเล่นเกมทายคำถามดีกว่า ทุกคนมีคำถามหรือยัง
มีแล้ว
เออ
มีแล้วมาเลย
ให้ทายเพื่อนนะ แล้วก็ถ้าสมมุติเพื่อนตอบไม่ได้เนี่ย ตีหัวเพื่อนหนึ่งทีนะเวลาตีเนี่ยเออตีตรงกลางนะอย่าเอาคอไปตีเพื่อนนะเพื่อนเจ็บนะ รู้ป่ะนะ รู้ป่ะ ไม่ได้เราต้องตีตรงกลางเออเจ็บไหม
โน
เออแต่ถ้าเราตีโดนขอบแล้วเป็นไงลองดิ เจ็บป่ะ
ดูนี่ดู
เออ เออไม่ได้เราต้องตีตรงกลางอ่ะเดี๋ยวจะให้ทายคำถามกันใครตอบผิดก็ตีหนึ่งที คู่แรกเอาแฟงกับเวาก่อนดีกว่ามา
ให้ชุบใครเอาก่อน
อ่ะ ใครทายก่อนเออเอาเวาทายเอา
อะไร
ไปที่เหรอวะ
ไม่เดินแล้วตาย
อะไรไม่เดินแล้วตายแฟง
อันหนึ่ง
เอาช้าช้าตีเลย
กะอาลิกา
<laughs> นาฬิกาอ้าวแฟง
เดินแล้วตาย
อะไรรองเท้าอะไรหัวเราะ
รองเท้าอะไรหัวเราะ
ไหนพัดประวาน
รองเท้าฮ่าฮ่าฮ่า
รองเท้าห้าคู่
อะไรของมัน <laughs> โดนตีฟรีเลย
ฮ่าก็หัวเราะไง
และรองเท้าห้าห้าห้าคืออะไรอ่ะ
ก็หัวเราะไง
รองเท้าห้าห้า ไม่เคยเห็นเลย
เออ
ไปตีคืนเลยอย่างเงี้ยคำถามอะไรของมัน เอาเอาใช่ อย่าอย่า
เงาเงาอะไรสีดำ
เงาอะไรสีดำ
เอาคน
ไม่ใช่
อ้าวอะไรอ่ะ
เงาป้า
เงาป่าอะไร
เงาป้ามันสีดำ
มึงก็อะ
เงาป่าคืออะไร
มึงเนี่ย
เขามีแต่เงาป่านี่เงาป่า
เฮ้ยดูสิ
โอ้โหตีซะพังหมดแล้ว เดี๋ยวมาคู่นี้มั่งเอาแดนแดนมีคำถามไหม
ขอก่อน
อ่ะ
ปลาอะไรกินได้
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 ไม่รู้
อ้าว
ก็ผ่าน
ปลาโก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราอะต้องเฉลยก่อนโอ้โหแล้วซัดซะเต็มข้อเลยนะ เจ็บไหมเนี่ยแดน โอ้ยตาบวมเลย
โคตร
เออไม่ใช่เดี๋ยวมันทำตัวแรง
ไม่ใช่เราต้องเฉลยก่อน
ปลาต้องโก
แล้วค่อยตี อ่ะแดนมั่งแดนเครียดครับตอนนี้ เอา
ปลาอะไรบินได้
ปลาตีน
ผิดปรากฏว่าเป็นนก
โอ้ย อ่ะกลับมาที่วาวแฟง
ป้าหนู
ม้าอะไรสีแดง
มาอะไรสีแดงครับ
อะไรหมาสีแดง
อุ้ยปลา
ปุ๋ยปุ๋ยตาม้าบิน
ไม่ใช่
อะไร
มะเขือเทศ
มะเขือเทศสีแดงโดนไปหนึ่งดอก
มันไม่ได้บอกว่าม้ามันบอกม้า
ได้เหมือนกันมุกนี้ได้
ปลาสีแดง
ปลาอะไรสีแดงเอาละครับ
มันก็ว่าเป็นนก
ไอ้ ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้อสามแม่ครัว
สีแดงเหรอ
แดง
โอเคผ่านต่อเลยใครนึกก่อนได้ก่อนครับเอาเร็ว
หนูก่อนหนูก่อน รองเท้าอะไรหายาก
รองเท้าอะไรหายาก
เอาหาย
รองเท้าเพลง
รองเท้าแพง หายากยังไงอ่ะไม่ใช่แล้วตีคืนเลยมั่วมั่ว รองเท้าหายหายากกว่ารองเท้าแพงอีก
เท้าอะไรหาง่าย
เออเอา
ก็รองเท้าไง
ไม่ใช่
อะไร
รองเท้าอยู่บ้าน
รองเท้าอยู่บ้านหาง่าย
เท้าอยู่บ้าน
มุกนี้ไม่ผ่านครับเอาแต่
วัดอะไรป้าเยอะ
อะอะไรนะ
จังหวัดอะไรป้าเยอะ
จังหวัดอะไรป่าเยอะเอา
อ๋อ แล้ว ป่าไม้
ผิด
สีธรรมชาติ
นครศรีธรรมชาติ
โอ้โห
โดน
โอเคโอเค
คนอะไรบินได้
คนไทย
คนไทย
คน
อ่ะตีเลยตี เละครับเละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะ
ไอ้ห่า
โอเคเดี๋ยวไปตกปลาต่อดีกว่า
แต่มีน้ำอยู่
อ่าเร็วเดี๋ยวเราย้ายหมายมาทางด้านหน้าบ้างนะครับ เมื่อกี้เห็นปลาอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ
ไอ้ชวนเมสมัน
อย่าปล่อยสายยาวดิวะ
หัว
เดี๋ยวเราไปเร็ว
ปลาอะไรควายงง
ปลา ควาย
ปลาอะไรควายงง
ปลา
ปลา
ปลาอะไรวะ
ปลาไก่ ปลาอะไรใครงง
ปลาควายงง รถรถควายรู้จักปลาเหรอ
ปลาอะไรควายงง
ก็นั่นไงรถควายรู้จักปลาเหรอ
ปลาดุก
ปลางงในควาย
เนี่ยงงควาย
เอาเอาเอา
เจ๊
กระทิงปิด
<laughs> โดนเด็กหลอกด่า อ้าวนอนงงเลยครับงงไหมดิ งง <laughs> นั่นไงควายงง
ควายไม่งง
ไม่แพงมาหัก
อะไร โอ้โหไปตลอดเลยกำลังฝัน
แสดงว่าไม่ธรรมดานี่เบ็ดขาด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่แหละ หรือว่ามันเยอะไม่เป็นก็ไม่รู้นะ เยอะ
ใกล้ๆไง
นี่มันวางยานี่หว่า
ก็จับล็อก
ตั้งแต่เอา
โตโตโตไอ้โต
ก่อนไง
เอาโต้
พยายามขยับกล้องมาตรงนี้เลย
เอาดีๆอย่า
โตโต้ ปลาอะไร เฮ้ยระวังระวัง ระวังเข้าเสานะโต้
ระวังขาดนะเบาๆนะ เดี๋ยวเชือกมันขาด
ไอ้ช่างเมทอนขึ้นมาดู
เห็นตัวยัง
น่าจะเมนนะ
เบาเดี๋ยวขาด
โอ้โห
ยังเยอะป่ะ
โอ้โห
ระวังมุดนะ
โอ้นู่นไงนู่นไง
โอ้โหกดเฮ้ยปลาดุกแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
เออปลาดุกตามหาหรือเปล่าวะ
สไตล์เนี้ย ของฟอดเลยครับ
โตอันมาฝั่งนี้
ไอ้ดูกี้
ว่าวถอย
ไอ้ดูมาดิไอ้ดู
ขอดูเถอะหน่อยดูก็ได้
ถอยดู
ระวังระวังมุดระวังมุด เดินเดินตาม
ขอดู
ไอ้ดู
เดินตาม
ไอ้ดูไอ้ดูเชื่อ
ดึงไว้ดึงไว้อย่าให้มันวิ่ง
ปลาดุก
ไอ้ดูไอ้ดู
ดู ใจเย็น
ไอ้ดูใจด้วย
ลูกยักษ์ที่ตามหา
ได้นะ ให้ได้เลยเนี่ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เรื่อยๆโตเรื่อย
จริงด้วย
อย่าให้มันเข้าไปดึงไว้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ๆโตโตเล่นก่อนโตเล่นก่อน
โอ้ ลูกจริงด้วย
เรื่อยๆ
มันตัวหนูเลยตัวขาวโบ๊ะ
หืม
เฮ้ยลูกเพื่อกพี่ตี
เลือก
ใสสวยมากอะ
เยี่ยม
เด่นบังว่ะ
ไอตัวที่หนูได้ด้วย
หืม
ได้
เอาดิหัวมาแล้วน่ะ
มาโต
อู้ตัวใหญ่อยู่
อุ้ยเสียวใจเย็นนะใจเย็น
เยี่ยมเยี่ยม
โต
เฮ้ยระวังระวังระวัง
งัดงัด
งัดงัดลงมาโต้
ไม่เกี่ยวเป็นกูหักว่ะ
วาวถอย
ช้อนเลยช้อนเลยเร็วช้อนดิเร็วๆดิ
ช้อนช้อนได้ช้อนนะ
เอาดิช้อน
ช้อนดิเร็วๆดิหัวแล้วน่ะเอาดิ
หัวไปเลยอ่ะ
มามาหัวมา
หัวมาแล้วน่ะเอาดิ
หัวไม่หัวนั้นน่ะ
หัวเขาหัวเขาเอาหัวเขา
เร็ว
อุ้ย
โอ้
ได้
เอาจนได้ครับโตโต้
คนเหนียวเลย
นี่อันนี้เป็นปลา
อ่อน
ที่โตโต้ตกได้นะใช้ปลาซาบะ
คันกูเสี่ยวห้า
คือแบบใช้เวลานานมากอ่ะ แต่สุดท้ายก็พิชิตมันขึ้นมาสำเร็จอันนี้เป็นเบ็ดนะเกือบหลุดอ่ะแต่ไม่หลุดนะเพราะหนังมันเหนียวมาก
อยู่หน้าบ้านสีเหลือง
อันนี้เป็นตัวเบ็ดจินดามณีเบอร์สิบแปดใช่ไหม
ใช่
ไม่มีง้างนะครับหัวมันใหญ่เท่าหัวคนเลยนะเนี่ย
ดูหัวตรงนี้งอลงเลยเนี่ย
เออ
พี่ตั้มหางเหมือนโดนกัด
ไอช่วยมีตอน
เออหางกัดมาเลยเนี่ย อันนี้นะครับเป็นปลาดุกที่น้องโตโต้ตกได้นะไม่น่าเชื่อนะครับ เดี๋ยวลองมาชั่งดูว่า
แค่ตามัน
น้ำหนักมันเท่าไหร่ดูดิคือแบบ
ตาม
หัวมันพอๆหัวโต้เลยอะเนี่ยดูหน้ามันกับหน้าโต้ดิหน้าเดียวกันเลย <laughs> โอ้โหอุ้ย มันร้องได้ด้วย
แฟงไอ้ฟุกไอ้
หนึ่ง
เออมา
เอาน้ำมาถูได้ปะ
พอพอลูกอย่าบังอย่าบัง
แปดอุ้ยแปดเก้าโล
วางไปทั้งสวิงเลยนะอ๋อ
ไม่ได้ทิ้งสวิง
เก้าโล
งั้นอันนี้ก็คือเออประมาณเก้าโลนั่นแหละมันใหญ่มากอ่ะ
เฮ้ยไม่เชื่อเชื่อหรอกแค่เก้า เออแค่เก้าโลตัวไปเลยเฮ้ยหัว
โอ้ยแต่ปลาดุกเก้าโลนี่ไม่ได้หาง่ายนะ
ก็ซิล่า
โอเค
ลีลา
เราเจอแล้วสัตว์ประหลาดที่ตามหามานาน ครั้งที่แล้วใช้แซลมอนตก แฟงก็ทำหลุดไปครั้งนี้เจอปลาซาบะเรียบร้อยเสร็จโตนะครับ
เพราะคุณ
แต่ไอ้ปลาดุกมันชอบกินปลาพวกนี้ว่ะ
เพราะเฮียตีคนเดียวทำหลุด
ใหญ่มากอ่ะ โอเคปล่อยเลย
เฮ้ยมันมาทางเราเว้ย
ไปแล้วครับ
มาทางนี้
อ่ะเด็กๆเป็นไงมั่งคลิปนี้ แดน <laughs> แฟงยังไงมันไหมมันไหมโต้แรงดีป่ะ
แรงดีโคตรดี
นึกว่าจะหักแล้วนะเมื่อกี้ใช้เบ็ดคันเล็กด้วย
เป็ดเป็ดหนูด้วย
เมื่อสักครู่เนี้ยเราใช้คันอะไร
คันโอทูพาร์ท
คันตกปลาช่อน
เออคัน โอ ทู พัทนะ ซึ่งเป็นคันตกปลาช่อนเอามาตกปลาดุก
เหนียว เหนียวมาก
ก็ยังไหวนะ
ใช้เก้าโล
เออ
ไม่ใช่ไม่ซอนขึ้นอีกแล้ว
โหอเมซอน โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายเด็กๆ
ช้อนเมซอนน่าอยากกินมากเลย
เดี๋ยวเรามาตามหากันต่อนะในบ่อเนี่ยมีอะไรที่น่าค้นหาอีกเยอะครับ
เอาช้อนเมซอนดีกว่า
บอกเลยกดติดตามกันด้วยนะครับ